อ้าวค่ะพี่น้อง หลังจากค่ำมามื้อเช้าโทรหาเซียนลูกแฝด โอ้ย สามลบสี่ลบ บ่ตรงกันจักเทื่อพี่น้อง อ่ะ รอบนี้มาตรงกันแล้ว
ฮัลโหล ยาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ เซียนลูกแฝด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันโทรบ่ตรงกันจักเทื่อเนาะเฮาเนาะ
มันนั่นหาเงินใส่ไป มันบ่ว่างว่างมันเท่ากัน
<laughs>
ต่างคนต่างไปเนาะ
เออ อันว่ามื้อเช้านี่โทรสองสายสามสาย เอาคือว่าสิกลับมาสีสวยๆ ว่าซั่น
บ่ได้มาซ้ำ เหมือนมื้อเว้นบ่ได้มาซ้ำ
เออ กลับมาแต่วัดมื้อเช้าก็เลยมาโทรหา
เมียไปเฮ็ดสวนผักไปรับ
เออ
ไปยินเสียงมัน
เออ อ่ะ โอเค อ่ะ ว่ากัน ตอนนี้เจอกันแล้ว อันแฟนคลับก็รออยู่เด้
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
วิ่งหยังก่อน
เอา 4 กับ 5 ครับ มาบนล่าง
รัฐบาลไทยเนาะ
ครับ ครับ
วิ่งบนบ่
บนล่างมาตัวหนึ่งครับ
บนล่างแม่นบ่
ครับ
4 กับ 5 แม่นบ่
ครับ
อ่ะ โอเค จับคู่ค่ะ
เลขบนเนี่ยเอา 50
50
52
52
42
42
40
40
เลขล่างครับอันนี้
อ่ะ มาล่าง
47
47
57
57
หกคู่มาเลยครับ มันบนล่างมาคู่หนึ่งเลย
อ๋อ สรุปแล้ว บนวิ่ง เลขวิ่งนี่ 4 กับ 5 มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
งวดนั้น 21 ครับ ถึง 38 ไหม 31 21 ถึง 38 ล่างนี่มันมาทั้งบนทั้งล่างครับ
เออ
แต่ว่ามันนี่ธรรมดามันหกคู่มาคู่หนึ่ง
เออ
มันมาบนมาล่างก็ไป มาบนก็แล้วไป
เออ จังว่าสรุปนี่คือเลขวิ่งนี่ 4 กับ 5 นี่มาบนล่าง
มาบนล่างมาคู่เดียวครับ
บัดนี้เลขล่างนี่ เลขล่างนี่เด่น 47 กับ 57
47 57 ครับ
อ๋อ เลขบนนี่เลขเด่น 50 52 42 40
นะครับ หกคู่มาคู่หนึ่งไหม ธรรมดาไหมครับ
เออ หกคู่มาคู่หนึ่ง แต่สิมา แต่ว่ามันคือเซียนมักนี่คือ 47 กับ 57 มาล่างแล้วล่ะ
แต่ว่าแยกบนแยกล่างนี่ครับ ไม่ต้องกลับ
ค่ะ โอ้ บ่ต้องกลับบ่นี่
บ่ครับ บ่ครับ
7 มาที่หลักหน่วยเลยแม่นบ่
ครับ
บ่ คือมั่นใจคักเนาะ เซียนลูกแฝดรอบนี้
บ่แม่น มันธรรมดา มันนั่น มันมาถือ 6 งวดนี่ครับ ถือมานะ
ฮะ
ถือมา 6 งวดแล้ว
โอ้ เลขอันที่เจ้าว่ากับข่อยนั่นแม่นบ่นี่
แม่นครับ แม่นครับ แม่น
โอ้ แต่ว่าเฮาบ่ทันได้ลงคลิปจักเทื่อแม่นบ่
บ่ 6 งวดบ่ลงเทื่อ
โอ้ย อันเลขถือมา 6 งวดนี่บ่ทันได้ลงให้เฮาจักเทื่อเลยเนี่ย
บ่ครับ บ่ลงเทื่อครับ
เอาไปลงช่องใดกระดอกกระแด่แต่ตั้งว่า 5 งวด 6 งวด
ไปลงช่องใด
<laughs> สิว่าเซียนลูกแฝดได้อบาดนี้พี่น้อง สิได้ต่อว่าเล่าได้นี่ เฮาลงสู่คลิป สู่คลิป สู่คลิปให้ เอ้า เป็นหยังคือบ่เอาตัวมันถือมาลงให้เฮาซั่นติบาดนี่
บ่ครับ มันแต่ว่ามันธรรมดา มันมาหกคู่ มาคู่หนึ่ง มาบนกับล่างครับ ล่างความหลักหน่วย ความหลักหน่วย หลักสิบ หลักสิบ เตือน
บ่ เดี๋ยวให้ถามก่อนเซียน บ่หลุดแม่นบ่
ถือมา 6 งวดแล้วครับ ถือมาติดต่องวด 6 งวดเลยครับ
บ่ สมมุติว่าปักหลักนี่ สมมุติว่า 4 นี่ต้อง 4 กับ 5 นี่มาหลักสิบแน่นอน
ครับ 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 ครับ
อ๋อ ฟันที่หลักสิบบนล่างไปเลย 4 กับ 5
ครับ
เออ อยากทราบแบบนี้ล่ะ เฮาสิได้จับหลักถืกนะ คือความหมายเฮาสิได้จับหลักถืก ผู้วิ่งเพิ่นก็สิวิ่ง วิ่งปักหลักพร้อมจังสิแม่เซียน ท่านพูดถึงว่าถ้าเรามั่นใจว่า 4 กับ 5 มาหลักสิบ
ครับ
เฮาวิ่งปักหลักนี่มันสิได้ มันสิ เฮาลอยนี่คือมันได้หลายกว่า เฮามาจับคู่จังสินะ มันเปอร์เซ็นต์มันได้หลายกว่า
ตามใจเพิ่นเนี่ย
เออ <laughs> เอา คันว่าจังซั่น พี่น้องฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ 4 กับ 5 มาหลักสิบ อันถือมาจากงวดของงวดที่ 6 ตินี่
งวดที่ 7 ครับ งวดที่ 7 ครับ
งวดที่ 7 บ่นี่
ครับ
เลขมาแต่ไสบ่แส พอจะบอกได้บ่เซียน
พี่น้องเอามาฝาก
มาแต่ทางจังหวัด อำเภอ ตำบล
ในฝั่งลาวนะ
<laughs> เอาพี่น้อง ถามกันแบบจะๆ เลยนี่ ถามกันแบบตรงๆ แม่นบ่เซียน
พี่น้องมาฝากครับ พี่น้องมาฝาก
เออ เลขมีที่มา
ครับ
เลขมีที่มาเนี่ย หกคู่มาแน่นอนหนึ่งคู่
บางที่ออกทั้งหมดทั้งล่าง
โอ้ เฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้
มีงวดนั้น 2138 ครับ ผมบนล่างนะครับ
หืม
มีงวดหนึ่ง 21 บน 2338 ล่าง ถือทั้งหมดทั้งล่างครับ
วิ่งบางหนึ่งหั่นน่ะ
บ่แม่น งวดผ่านมาหลาย สองสามงวดผ่านมานะ 21 บน 38 ล่างไหม
โอ้
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
โอ้ น่าลงทุนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับพร้อมแม่นบ่
บ่ครับ บ่กลับครับ ขาดไปเลย
หกคู่ตรงบนล่างไม่ต้องกลับ อ่ะ
ล่างเข้าล่าง บนเข้าบน
เจอแล้วพี่น้องเฮา เจอของแท้แล้วบาดนี้ แสดงว่าเซียนลูกแฝดมีทีเด็ดแล้ว บ่บอกเฮาตั้งว่า 7 งวดนี่จ้ะพี่น้อง 7 งวดคักๆ แน่ๆ นี่จังบอกเฮาแหม บ่แม่นอักเอาได้หลายละบ่
ไว้หลายสิว่าแบบ
<laughs> ไปหาลอตเตอรี่ไว้ มันได้จักใบแล้ว มัน 10 เป็น 20 ใบแล้วบ่คะ
โอ้ย ผมมันเอาไปซื้อหลายดอก ซื้อหน่อยนึง
เออ เอา โอเค ขอบคุณมาก ได้มาแต่ไสก็ตาม ขอแต่มันถืก ขอแต่ว่าให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้นำเนาะ
อันนี้ครับ ได้บนลองมึงเด้อ เอา 7 ตัวเดียวเด้อ
ฮะ
7 หลักร้อยตัวเดียวลองมึง
เอา 7 ฟันหลักร้อยบ่
เอาไปลองมึงตัวเดียวเด้อ
โอเค อ่ะ ขอบคุณมากๆ สำหรับเซียนลูกแฝดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มักเอา บ่มักก็บ่เอาตามใจ
<laughs> เอา เพิ่นเป็นคนเว้าไวๆ สรุปไวๆ เด้อพี่น้อง เซียนลูกแฝดนี่ อันลูกเล่นเพิ่นบ่หลายดอก อันเพิ่นมีแต่เว้าตรงๆ มีแต่ความจริงใจ เว้าตรงๆ ให้ปดๆๆๆ ไปโลด เพิ่นเป็นคนเว้าแท้ เอาแท้ คันว่าเลขก็คือขาดไปเลย ฟันตัวใดคือขาดตัวนั้น อ่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อเซียนลูกแฝดเด้อ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันเข้า เฮาก็ติดตามกันต่อเนาะเซียนนะ
หาตัวรวยหมดแล้วครับ ต้องเช่าเห็ด
เอ้ย <laughs> อ่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาพี่น้อง จนว่างวดที่ 7 แหม ลาวจังบอกเฮาแหม อันพี่น้องว่าเป็นตาชั่งบ่ เซียนลูกแฝดแหม ป๊าด จะมันอักเอาผู้เดียวเนาะว่าซั่นดอก เออ เอา วิ่งบนล่าง 4 กับ 5 ปักหลัก 10 พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ 4 กับ 5 นี่หลัก 10 เด้อ ฟังแม่ครัวเว้า 4 กับ 5 ปักหลัก 10 50 52 42 40 47 57 ใส่ข้างล่าง แต่ว่าคันบ่มั่นใจพี่น้องรวม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่ จับล่างบนไม่ต้องกลับ พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขเซียนลูกแฝดกะส่งให้เป็นแค่แนวทาง ตัวเลขมีเข้ามีหลุดมีออกเด้อพี่น้องเด้อ เอา พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีกับเซียนลูกแฝด หกชุดตรงไม่ต้องกลับ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ